วงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมไปจนถึง หก ธันวาคม มีโอกาสหยิบจับเงินล้าน เงินหลายล้าน เงินก้อนใหญ่ เงินก้อนโต บางท่านจะรวบรวมเงินก้อนจำนวนมากได้นะครับ ตามเหตุแห่งบุญ นะฮะ เป็นช่วงที่ดาวการเงินของคุณโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาไปจนถึง หก ธันวาคม คลิปนี้ดูให้จบห้ามพลาด นี่คือช่วงเวลาที่พลังของทรัพย์ศรัทธาและโชคลาภรวมศูนย์อยู่ในตำแหน่งเดียว เรียกได้ว่าเป็นระยะบุญคืนทุน นะ พิมพ์คำมงคลใต้วิดีโอนี้ก่อนรับระยะบุญคืนทุน พลังศรัทธาแปลงเป็นทรัพย์ เป็นช่วงที่การลงมือของชาวราศีมีนจะได้รับผลตอบแทนเร็วและชัดเจน และยังเป็นจุดเปลี่ยนทางจิตวิญญาณ จากคนที่เคยลังเลและกลายเป็นคนกล้าตัดสินใจจากความเชื่อที่แท้จริงในใจ ฉะนั้นนะครับภพที่สอง ดาวอังคารเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของเรือนทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นเงินรายได้ของมีค่า เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่เรามีจริงในโลกวัตถุ เป็นทรัพย์สินเป็นรายได้ที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง สิ่งที่เรามีคุณค่าทางใจ ความมั่นคงทางการเงินและพลังแห่งการเลี้ยงตัวเองได้ โคจรแข็งแกร่งก็จะเกิดสิ่งตามนี้ ฉะนั้นเมื่ออังคารเป็นดาวเจ้าเรือนนี้เงินของราศีมีนในช่วงเวลานี้จะเพิ่มขึ้น นะเงินจะมาจากการลงมือการกล้าการต่อสู้เพื่อสิ่งที่เชื่อ ไม่ใช่เงินที่ได้มาง่ายแต่ได้มาจากความมุ่งมั่นจริงจัง และเมื่อดาวอังคารมีพลังสูงเป็นเกษตร เงินจะกลับมามั่นคง รายได้เกิดจากความพยายามอย่างมีเป้าหมาย หรือจากสิ่งที่ใช้พลังเช่นการพูดการสอนการขายการแสดงหรือการชี้นำผู้คน ฉะนั้นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นหนึ่งมีรายได้จากการเผยแพร่ความเชื่อความรู้และหลักธรรมที่ตนศรัทธา สองเริ่มมีเงินจากคอนเทนต์งานสอนงานจิตวิญญาณงานที่ใช้พลังพูดและแรงบันดาลใจ ลูกค้าใหม่จากต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดเข้ามา คนที่เคยช่วยไว้กลับมาตอบแทนบุญเก่ากลับมาเป็นเงินฉะนั้นนะครับภพที่เก้าคือเรือนสุภะ เป็นเรือนของโชคบุญศาสนาความเชื่อการต่างประเทศและการเรียนรู้สูง เป็นเรือนของบุญและโชคเป็นเกษตรโดยตรง แสดงถึงการขยายตัวการเติบโตในเชิงจิตใจ และการมองการไกลและพลังที่มักเหนือเหตุผล เช่นโชคฟ้าเปิดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย เมื่ออังคารนะครับเป็นเจ้าเรือนนี้และย้ายกลับมาเข้าภพนี้เองคือดาวแห่งการลงมือเข้ามาควบคุมเรือนแห่งบุญโดยตรง ทำให้เกิดบุญที่ออกผลเห็นทันตาทำบุญขึ้นนะครับ เป็นจังหวะที่ฟ้าผลักให้คุณเดินทางหรือขยับ ขึ้น อีกเลเวลหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเผยแพร่ศรัทธาการเรียนรู้การต่างประเทศครูอาจารย์งานบุญใหญ่ นะฮะบางคนมีโอกาส ทางโชคลาภจากต่างแดนนะฮะได้ลาภจากต่างแดนเช่นได้รับการติดต่อจากลูกค้าต่างประเทศหรือทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศสำเร็จหรืองานที่ต้องขยายสู่ต่างประเทศบางคนได้ข้ามประเทศนะฮะบางคนได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือคนที่ถือเป็นผู้มีบุญ เดินทางเพื่อเรียนรู้ศึกษาศาสตร์ใหม่ๆเช่นโหราศาสตร์พลังงานสมาธิปรัชญาชีวิตเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางเช่นอธิษฐานแล้วได้ผลเร็วผิดปกตินะฮะหรือมีเหตุให้โชคดีอย่างอัศจรรย์ ฉะนั้นอังคารที่อยู่ตรงนี้อยู่ในราศีพิจิกเป็นบ้านของตนเองเป็นธาตุน้ำแบบลึกแทนสิ่งเร้นลับการเปลี่ยนผ่านความตายและการเกิดใหม่จิตใต้สำนึกความลับความเข้มข้นในความรู้สึกและพลังที่ซ่อนอยู่ในเงามืดเมื่ออังคารกลับเข้าบ้านพิจิกพลังแห่งการลงมือจะไม่เร่งรีบแบบผิวเผินแต่จะลึกมั่นคงยืนยาวคนราศีมีนจะนิ่งขึ้นแต่คมขึ้นรู้ว่าต้องทำอะไรรู้ว่าเป้าหมายชีวิตคืออะไร บางคนนะครับ จะมีการตัดสินใจเด็ดขาดในเรื่องของงานหรือเส้นทางชีวิตเช่นเปลี่ยนอาชีพปรับเปลี่ยนธุรกิจวิธีดำเนินงานหรือเริ่มสิ่งใหม่ บางคนจะเริ่มลงมือทำสิ่งที่เคยกลัวเพราะมีแรงศรัทธานำหน้า พลังบุญและพลังจิตภายในแรงมากเช่นทำบุญแล้วเห็นผลมีสัญญาณจากฟ้าในฝัน เซนะครับมีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่จากการปิดวงจรเก่านะเช่นปิดหนี้ปิดคดีปิดโปรเจกต์ที่ค้างแล้วได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ที่มั่นคงกว่าฉะนั้นนะครับในเรือนที่สองกับเก้าเป็นเกษตรนะครับหมายถึงเงินจะมาจากบุญเงินจะมาจากบุญจะมาจากความรู้โชคจะมาจากความกล้ารายได้จะมาจากสิ่งที่คุณเชื่อและทุ่มสุดใจ ฉะนั้นนะครับรายได้จะเพิ่มจากงาน ที่คุณทุ่มสุดใจที่คุณศรัทธาใครที่ทำด้านโหราศาสตร์ศาสนาการสอนศรัทธาจะดีมากในช่วงนี้ต่างประเทศอย่างเงี้ยดีโชคฟุกฟุกแต่มีเหตุมีคน คือเช่นมันอาจจะเป็นมีคนโอนเงินชวนร่วมงานหรือได้โปรเจกต์ใหญ่เพราะคำพูดเดียวบางคนได้แรงดึงดูดใหม่ๆจากคนมีบุญร่วมกันเช่นเจอหุ้นส่วนดีบางคนสิ่งที่เคยทำด้วยใจเริ่มให้ผลตอบแทนจริงเพราะนั้นนะครับตำแหน่งนี้หมายถึงดาวมีอำนาจสูงสุดในแบบของตนเองคุณจะมีความวิริยะอุตสาหะมากขึ้นคุณจะมีเป้าหมายและมีอุดมการณ์ใหญ่ขึ้นนะเป็นพลังของความมั่นคงความยาวนานให้ผลชัดเจนอังคารเป็นเกษตรในพิจิกเป็นช่วงที่พลังแห่งการลงมือแรงศรัทธาบุญเก่าจะร่วมกันขับเคลื่อนชีวิตไปในทิศทางที่มั่นคง ฉะนั้นโปรเจกต์ที่เริ่มในช่วงนี้จะยั่งยืนและเติบโตยาวนานการทำบุญการให้การสอนและการจะต่อยอดเป็นโอกาสทางวัตถุได้สิ่งที่ตั้งใจทำจริงจะสำเร็จแม้เริ่มช้าแต่มั่นคงมีแรงใจกลับมามีพลังในการเริ่มใหม่สิ่งที่ต้องระวังใช้พลังศรัทธาเกินขอบเขตกลายเป็นดื้อหรือยึดมั่นสุดโต่งอย่าใช้ศรัทธาเป็นข้ออ้างในการตัดสินผู้อื่นนะฮะระวังการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจทางการเงินเพราะนั้น ดาวอังคารเจ้าเรือนทรัพย์และบุญกลับเข้าสู่บ้านของตนในเรือนศรัทธา เป็นช่วงบุญเปิดทางทรัพย์เริ่มไหลและแรงศรัทธาเริ่มสร้างผลรูปธรรมฉะนั้น <coughs> โอกาสที่เห็นได้ชัดหนึ่งโอกาสทางการเงินมาจากงานที่คุณรักจริง บุญเก่าหนุนให้เจอผู้ใหญ่ดี การเรียนรู้หรือการเดินทางไกลเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ความเชื่อและการลงมือของคุณกำลังสร้างโลกใหม่ให้เกิดขึ้นจริง เหมาะเรียนรู้พัฒนาปัญญาต่อยอดองค์ความรู้ ขอให้ท่านโชคดี ที่เห็นในมือของผมนี้นะครับ นี่คือปีกแมลงทับที่ตายเองตามธรรมชาติในคืนวันเพ็ญ ปีกแมลงทับเนี่ยไม่ใช่แค่ปีกของแมลงธรรมดานะครับ แต่คือของขวัญจากธรรมชาติที่เก็บพลังของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไว้พร้อมกัน ในคืนวันเพ็ญที่แสงจันทร์ส่องเต็มดวง ปีกแมลงทับจะสะท้อนแสงสีทอง สีเขียว และสีน้ำเงิน ซึ่งในความเชื่อโบราณนะฮะเขาถือว่าเป็นสัญญาณของการฟื้นคืนโชค และเป็นช่วงที่พลังของหยินและหยางของฟ้าเนี่ย และดินเนี่ยสมดุลกันพอดี ว่ากันว่าถ้าใครได้พบ ปีกแมลงทับในคืนวันเพ็ญแปลว่าโชคกำลังจะเปลี่ยน ชีวิตกำลังจะเริ่มต้นใหม่นะฮะเพราะปีกนี้คือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง จากความมืดสู่แสงจากสิ่งเก่าสู่พลังใหม่ ปีกแมลงทับจึงถูกใช้เป็นเครื่องรางมาแต่สมัยโบราณ ทั้งในตำนานอียิปต์กรีกและบาบิโลน ที่ต่างเชื่อว่าปีกคือเครื่องหมายของเทพผู้ ปกป้อง และเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่ได้รับพรจากฟ้าฉะนั้นเมื่อเรานำปีกแมลงทับมาผ่านแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญก็เหมือนกับการปลุกพลังชีวิตใหม่ในตัวเราให้หัวใจกลับมามีไฟอีกครั้ง และให้โชคความมั่งคั่งและโอกาสดีๆไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องสีทองของปีก เหมือนกับพลังดวงอาทิตย์คือความสำเร็จและความมั่งคั่ง สีเขียวคือมรกตพลังแห่งการรักษาและโชคดี สีฟ้าน้ำเงินคือพลังของจิตวิญญาณและสติ วันเพ็ญคือเวลาที่พลังจักรวาลสมดุลที่สุด เพราะเหมาะกับการปลุกเครื่องรางและเริ่มต้นสิ่งใหม่ ถ้าอยากเสริมพลังปีกแมงทับให้แรงให้วางไว้กลางแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญสิบห้าค่ำ แล้วตั้งจิตขอบคุณแสงฟ้าและแสงดินนะพูดในใจว่าขอให้ปีกนี้นำพาความสมดุลและโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตของฉัน แค่นี้ก็เท่ากับเปิดพลังปีกแห่งแสงโบราณ นี่ผมเอามาเล่าให้ฟังนี่คือความเชื่อปีกแมงทับ ปีกแมลงทับนี้นะครับ ผมมีไม่กี่ปีกนะครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่อยากได้เครื่องรางนะ นะครับ อันเนี้ย จะเป็นเซตคู่นะครับ อันนี้เป็นพระศรีวลีที่ปลุกเสกในคืนพระจันทร์เพ็ญ กับปีกแมลงทับที่ตายเองตามธรรมชาติในคืนพระจันทร์เพ็ญเป็นเครื่องรางเสริมความมั่งคั่ง โชคลาภ พลังชีวิตนะฮะและความอุดมสมบูรณ์นะครับนะเซตนี้นะครับ จะให้ฟรี สำหรับท่านใดที่เรียนโหราศาสตร์ ประยุกต์ นะฮะ เท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือไม่ปล่อยบูชาแต่ถ้าใครอยากจะบูชานะ แพงหน่อยนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ไม่ปล่อยบูชานะแต่จะแถมไปกับท่านใดที่ลงเรียนโหราศาสตร์นะฮะในช่วงนี้จนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายน